เห็นไหม นะดึงจากข้างล่างนะครับดึงจากข้างล่าง ดึงมาปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ออกมาเสร็จแล้ว ชิ้นนี้ก็ถอดได้ ชิ้นนี้รู้สึกจะดึงออกมันจะมีกิ๊บอยู่ข้างๆสองอัน นี่ครับบีบแล้วดึงออก เห็นไหมครับเราก็จะเจอชุดไฟเขาด้านล่างเลยนี่ฟิวส์ห้าแอมป์ใส่ข้างหน้านะครับ ฟิวส์ที่เราเตรียมมานะครับสิบแอมป์นะเราใส่ข้างหลัง ปึ๊บนี้ เราใส่ชุดนี้เข้าไปคืนที่เดิมนะครับ ฟิวส์เขาตัวที่สองนะ เสียบกล้องนะครับ โอเคไฟติดแล้ว Start Recording เห็นไหมครับเอียงซ้ายขวา สำคัญแต่ว่าขึ้นลงไม่มีปัญหา เสร็จแล้วเราเดินสาย มาเรามาดูวิธีเดินสายกันครับ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Toyota Champ นะครับไม่ใช่ Vigo Champ นะเป็น Toyota Champ นะครับเดี๋ยวผมพามาดูนะ เอ่อเราจะมาติดกล้องนะครับ เราจะติดกล้องตัวนี้ นี่แบบมินิมอลมินิมอลแต่ว่าหนุกหนาแน่คันนี้เสาเสาเขาไม่มีเลยนะเดี๋ยวเราจะหาวิธีเดินให้มันสวยนะครับอ่ะเรามาชมรถกันก่อนครับ เนี่ยนะครับ Hilux Champ ตอนเดียวแต่แบบว่าโอ้โหเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะติดกล้องคันนี้ผมแนะนำให้ติดแบบฟิวส์แท็บนะครับเพราะว่าถ้าเราเสียบสายตรงเนี้ยมันจะเกะกะ สายมันจะลงมาระยงระยางเกะกะเจ้าของรถบอก ตามใจช่างเลยจัดไปอ่ะเดี๋ยวผมจะติด แบบฟิวส์แท็บนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอดเก๊ออกนะครับ การถอดเก๊มาเพราะว่าฟิวส์เขาอยู่ตรงนี้ มันมุดเข้าไปไม่ได้มันมุดเข้าไปแล้วมันไม่เห็นมันล้วงยากเดี๋ยวต้องถอดเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอดนะเพื่อจะเดินฟิวส์แท็บ ติดกล้องโตโยต้าแชมป์นะครับ เราจะแกะเก๊นี้ออกนะครับมันมีวิธีแกะนะมันจะมีกิ๊บข้างล่างสองตัวตรงนี้งัด กิ๊บข้างล่างเนี่ยเป็นกิ๊บแบบกิ๊บแบบแกะกิ๊บวีออที่ผมแกะกระจังหน้ากด นะครับแล้วก็ออกมา นี่ เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ดันตูดมันให้มันออกมาเหมือนเดิมนะ อ่ะข้างนี้ก็เหมือนกัน มันมีสองตัวครับ นี่ ปึ๊บ นะ เสร็จแล้ว อันนี้เอาออกได้เลยอย่างนี้ เห็นไหม นะดึงจากข้างล่างนะครับดึงจากข้างล่าง ดึงมาปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ออกมาเสร็จแล้ว ชิ้นนี้ก็ถอดได้ ชิ้นนี้รู้สึกจะดึงออกมันจะมีกิ๊บอยู่ข้างๆสองอัน นี่ครับบีบแล้วดึงออก เห็นไหมครับเราก็จะเจอชุดไฟเขาด้านล่างเลยกล่องฟิวส์เขาอยู่ข้างซ้ายนี่ครับนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใช้ฟิวส์ตัวไหนนะครับเพื่อจะต่อฟิวส์แท็บเดี๋ยวผมจะเอาฟิวส์แท็บใส่แล้วก็เอาตัวเมียใส่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินสายนะครับอย่างที่ผมบอก เดี๋ยวเราดูดีว่าเราจะขึ้นกันยังไง เนี่ย เราจะขึ้นสายขึ้นมายังไงเพราะว่ามันไม่มีตัวครอบเห็นไหม เนี่ย ไม่มีตัวครอบเลย ตำแหน่งฟิวส์เขาอยู่ที่หลังฝานี้นะครับนี่นะเห็นไหม
ใช้กี่แอมป์
สิบห้าสิบแอมป์ก็พอ
สิบแอมป์ตัวหนึ่งเนี่ย
เออ นี่เดี๋ยวเราเช็คดูนะครับ ในคู่มือนะครับเขาบอกว่าตัวเนี้ยห้าแอมป์ตัวเนี้ยเห็นไหม เนี่ย ห้าแอมป์ตัวที่สองเนี่ย ตัวเนี้ย มันเป็น ยู เอส บี นะครับเขาบอกว่ามันเป็น ยู เอส บี เดี๋ยวผมจะเอาใส่ตรงนี้ นะเดี๋ยวจะใส่ผ่านฟิวส์แท็บนะครับแล้วก็ลงกาวตรงนี้เลย ชัดๆเหล็กทั้งโครงไหม หรือว่ามันยึดแค่ตรงนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เหล็กทั้งโครงนี่ลงกาวตรงนี้ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ลงกาวตรงนี้นะ อ่ะนี่นะฟิวส์แท็บ เมื่อกี้ที่เราถอดออกมานะครับ ที่เราถอดออกมาเราเอาฟิวส์ห้าแอมป์ ใส่ข้างหน้านะครับ นี่ฟิวส์ห้าแอมป์ใส่ข้างหน้านะครับ ฟิวส์ที่เราเตรียมมานะครับสิบแอมป์นะเราใส่ข้างหลัง ฮึบนี้ ผมอธิบายให้ฟังนะอย่างนี้นะ ไฟนะครับเขาจะเข้าเขาจะเข้าที่ขาฟิวส์ นะเสร็จแล้วขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาที่ฟิวส์ตรงนี้ แล้วก็วกลง นะขึ้นเข้ามาปุ๊บแล้วก็ขึ้นมาที่ตัวเดิม แล้วก็วกลงแต่ว่ามันจะมีอีกมันจะมีอีกขาหนึ่งอยู่ทางนี้ขึ้นมาจ่ายไฟข้างบนเพิ่มเพราะนั้นวงจรเดิมอ่ะมันจะผ่านไฟฟิวส์แค่ห้าโวลต์เหมือนอ่าแค่ห้าแอมป์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าวงจรกล้องบันทึก ผ่านข้างบนก็จะเป็นสิบแอมป์ถ้าห้าแอมป์ตัวล่างขาดสิบแอมป์ตัวล่างจะขาดอ่ะสิบแอมป์ตัวล่างมันจะไม่ขาดแต่ว่ามันจะไม่ทำงานแต่ถ้าสิบแอมป์กล้องขาดห้าแอมป์ตัวล่างจะไม่ขาด นะคือพูดง่ายๆถ้ากล้องอ่ะมีปัญหาปุ๊บขาดห้าแอมป์ตัวล่างจะไม่ขาดเพราะมันอยู่คนละตัวกัน แต่ว่าถ้าห้าแอมป์ตัวล่างขาดตัวบนจะไม่มีไฟขึ้นไปเพราะว่าไฟมันจะผ่านจากตัวล่างมาโอเคเนาะ เราใส่ชุดนี้เข้าไปคืนที่เดิมนะครับ ฟิวส์เขาตัวที่สองนะ โอเค นะเสร็จแล้วอันเนี้ย ไขลงไปที่น็อตนะครับอ่ะ นี่นะครับน็อตตัวนี้นะ อ่ะผมไขออกนะ นี่ครับ ใส่น็อตไปปุ๊บแล้วก็ไขลงไปที่รู อ่ะลองนะครับ เสียบสวิตช์แล้วนะ เสียบกล้องนะครับ โอเคไฟติดแล้ว Start Recording เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาเนี้ยติดก่อนเดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะติดตรงนี้ นี้ ติดไว้หลังกระจกเลยได้ไม่เกะกะมันจะได้มองไม่เกะกะนี้ นะ
จะได้
ไม่
ขึ้นมา
เราติดตรงกลางอ่ะกล้องมันไม่กลางไง
อ่า
กล้องมันอยู่ซ้ายเราต้องติดตรงนี้
อ่าโอเค
นี่
อ่านั่นแหละ
อ่า เขาแถมไอ้นี่มาให้ ไอ้ที่ติดเนี่ย ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ามันสวยไม่สวยนะไม่ได้เห็นหรอก เดี๋ยวเราติดกล้องทับลงไปมันก็ไม่เห็นละ ไอ้เรื่องไอ้เนี่ย อ่าเสร็จแล้วผมลอกกล้องครับ กล้องเวลาติดนะถ้าเป็นรถรุ่นอื่นนะครับ เผื่อระยะเขาหน่อยเขาจะสไลด์ออกขวานะครับ นี่นะอ่ะผมจะติดตรงนี้ ก่อนติดเราก็มองในจอนะครับ เอ่อเอียงซ้ายขวา สำคัญแต่ว่าขึ้นลงไม่มีปัญหา โอเค นะ เสร็จแล้วเราเดินสาย มาเรามาดูวิธีเดินสายกันครับ นี้ดีกว่านะมันจะได้ดูไม่รกหูรกตา อ่าโอเค
อ๋อเดี๋ยวมัดหน่อยเออเนี่ยมันก็โอเค
นี่เราส่งเข้าไปครับ นะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ ถอดยางนะครับผมแกะยางนี้ ให้สายมันเดินมาถึงนี่นะแล้วเดี๋ยวเราจะลองเหน็บข้างยางลงไปนะเออได้อยู่ได้อยู่เหน็บข้างยางลงไปอย่างนี้ ถ้าเราเหน็บข้างยางไม่ได้นะเราติดกล้องแบบหน้าหลังโอ้โหผมว่าน่าจะน่าจะจุก นี่อย่างนี้ ไม่งั้นมันจะไม่สวยครับ นี่
ไอแชมป์
เหน็บข้างยางตามลงมาเลยครับ อันที่จริงนะยัดไว้ในยางก็ได้ ไม่ต้องข้างก็ได้ ข้างมันปูดยัดมันเข้าไปในยางนี้
อ่าฝังมันเลย
ใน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 ร่องในขอบยางนี้
อ่า
นี่ แล้วก็ปิดลงไปครับอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ไม่ได้ขี้เหร่ ลงสนิทด้วย เสร็จแล้วด้านล่างเนี่ยเหลือเนี่ยเราก็พันเก็บไว้ไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ ตัวเขาเนี่ย เนี่ย ตัวฟิวแท็บเนี่ยรัดไว้หน่อย รัดไว้กันกันกันมันหลุดนะครับแล้วก็ตัวไอ้ตัวเมียจุดบุหรี่เราเนี่ยเอาเทปพันไว้หน่อยนะครับกันเขาหลุดนะเดี๋ยวผมเก็บสายแล้วเดี๋ยวเราเก็บงานกันครับ เสร็จแล้วนะครับ เก็บเข้าไปเก็บฝานี้ก่อน นี่นะเผื่อใครหาวิธีเปลี่ยนฟิวส์นะครับฟิวส์อยู่ข้างในนะ เก็บฝางี้น่าจะขึ้นงี้ นี่เขาเขาเขาล้างอยู่ข้างในงี้ครับ นี่ครับนะ แล้วเราก็เอาฝาเนี้ยใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ งัดบน พอเขามีร่องอยู่งัดบนงี้ แล้วก็ใส่ลงไปแกะครั้งแรกอ่ะมันจะแน่นหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับให้ดึงจากข้างล่างมันจะขึ้นมาเองนะเสร็จแล้วกิ๊บสองตัวเนี่ยที่ผมบอกนะครับกดให้หัวมันลอยออกมาอย่างนี้ก่อนนะ นี่ ตอนแรกเรากดมันลงไปใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึง กดลงไปปุ๊บเวลาล็อกกดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมเวลาเราจะเอาออกเราให้กดหัวมันลงไปอย่างนี้ แล้วมันจะบุ๋มลงไปเห็นป่ะ พอมันบุ๋มลงไปเสร็จเราดึงออกมาได้เสร็จแล้วเราก็ถอนถอนกิ๊บแบบนี้ กดจากข้างหลัง นะครับให้ให้กิ๊บเขาลอยออกมาอย่างนี้เห็นไหม ใส่คืนครับ พอใส่คืนอ่ะพอใส่เขาตอนใส่ก็กดเข้าไปแค่ล็อกเดียวนะ อ่าไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุด โอเคเท่านี้เป็นเรียบร้อยครับติดกล้อง อ่าติดกล้องบันทึก โตต้าแชมป์นะครับ อ่า แบบฟิวแท็บแนะนำว่าติดแบบฟิวแท็บดีกว่าเพราะว่าสายมันระยงระยางที่ผมบอก